ไฟคอร์ส LED นะครับ 4 ดวงเลยนะฮะ สวยนะ ผมว่านะฮะ เกียร์อัตโนมัติ 7 สปีด อ๋อ เป็นแอร์ออโต้แยกซ้ายขวานี่ มี 2 อันนี่
แยกอิสระซ้าย
อ๋อ มี แป้งหน้าใหม่ที่มีแดงๆอ่ะ เหมือนจะชนใช่ป่ะ จะมีอะไรวัตถุมาแดงๆเมื่อกี้นี้ เป็นมาตรฐานของเขา นี่คือเบาะผ้าของเขา ไม่ได้น่าเกลียดเลยครับ บอกตรงๆ ลายก็ดูหรูๆ หลายๆรุ่นน่ะ ตัวล่างๆอ่ะ ตกม้าตายตรงนี้ คือไม่มีที่วางแก้วให้ แต่อันนี้มีมาให้ นะครับ วันนี้เป็น นิสสัน นาวาร่านะครับ ตัวใหม่นะครับ ล่าสุดตัวนี้ที่ผมบอกนะเป็นรุ่นสุดคุ้มนะครับของเขา นะครับ สุดคุ้มยังไงคือเป็นตัว E นะครับ 4 ประตูเกียร์ออโต้นะครับ ตัวนี้นะครับ นี่ไฟคอร์ส LED นะครับ 4 ดวงเลยนะฮะ สวยนะ ผมว่านะฮะ แต่ข้อเสียดายของเขานะครับสำหรับตัว E นะฮะ ไม่มีไฟตัดหมอกมาให้ แล้วก็ไม่มีเซ็นเซอร์มาให้ครับ แต่เขามีกล้อง Around View Monitor ให้ตรงด้านนี้นะฮะ โอ้ ใช้ได้เลยนะฮะ ขนาดตัว E ก็คุ้มแล้วนะ นี่นะครับ ราคาของเขา 899,000 บาท นะครับ แล้วก็ความประหยัดน้ำมันของเขาคือ 13.7 กิโลเมตรต่อลิตร ดีเยี่ยมเลยนะครับ นี่มีกล้องรอบคันให้นะฮะ ไฟเลี้ยว LED มีบันไดข้างมาให้ครับ แต่ไม่มีราวหลังคา กุญแจนะครับ เป็น Keyless นี่นะครับ ทันสมัยมาก ไม่ถึง 900,000 แต่ได้เป็น Keyless แล้วนะครับ ตอนนี้นะฮะ ตัวนี้ถังน้ำมันนะครับ เปิดจากด้านในนะครับ ขนาดยางนะครับ 255 65 R17 นะครับ ได้แม็กลายนี้เลย ก็ถือว่ามาตรฐานแล้วกันเนาะ
Yes.
นะครับ ความสวยก็ขึ้นอยู่กับแล้วแต่ละคนฮะ นี่ครับสัญลักษณ์ Caliber นะครับ ผมเลยมองว่านะฮะ ผมสูง 178 นะฮะ ถือว่าสูงเลยแหละคันนี้ดูสง่างามแน่นอนถ้าใครซื้อไปนะ ตัวนี้ นี่ครับ ไฟท้ายของเขารุ่น Caliber ไปทุกรุ่นนะครับ จะได้ เป็นนะครับ LED Light Guiding ตัว C ครับ ส่วนไฟเบรกก็เป็นนะฮะ LED แล้วนะครับ แต่น่าเสียดายที่ไฟเลี้ยวและไฟถอยยังเป็นหลอดฮาโลเจนนะครับ มีกันชนมาให้เซ็นเซอร์มี 4 จุดนะครับ กล้องมองหลัง ก็มีมาให้ครับ แล้วก็ ตัวผ่อนแรงฝาท้ายนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับที่สำคัญก็คือ ของตัว E ก็มีตัวกุญแจล็อก ฝาท้ายมาให้ในกรณีที่เราไปติดแคลรี่บอย แล้วไม่อยากเปิดนะครับ ก็ช่วยล็อกได้อีกชั้นหนึ่งเหมือนกัน
Yes.
นะครับ แล้วก็ไฟเบรกดวงที่ 3 มีมาให้นะครับแหมเฮ้ยสีนี้ก็ดูดีอยู่นะฮะ ใช้ได้เลย นะครับ นี่ครับโดยภาพรวมภายนอกของเขานะครับ ของตัว E Caliber 4 ประตู E นะครับ ราคา 899,000 บาทนะครับ ผมก็ว่า รุ่นนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับ น่าซื้ออยู่นะ สวย โอเค ตัวที่ในรถ นี่จะเป็นพวงมาลัยธรรมดา
ค่ะ
เนาะไม่ได้หุ้มหนัง ปุ่มสวิตช์มีมาให้
ค่ะปุ่ม multifunction
คุมเครื่องเสียง แล้วก็นี่
ปุ่ม cruise control ค่ะ
cruise control โอเค นะครับอ๋อมีเปิดปิด traction control
ค่ะ
Yes.
โอเค แล้วฝาถังน้ำมันก็เปิดได้
อยู่ข้างล่างค่ะ
อยู่ข้างล่างเนาะ เนาะโอเค เดี๋ยวลองสตาร์ทดูเนาะเหยียบเบรกอ๋อลืมไปว่า
ได้
auto ปุ่ม push start อ๋อ เป็นแอร์ auto แยกซ้ายขวานี่
แอร์ auto แยกอิสระค่ะ
มีสองอันนี่
แยกอิสระซ้ายขวา
เดี๋ยวลองดิ อันนี้คาเมล่าโอเค
ค่ะ ล่า
ลองดูคาเมล่ารอบคันสิครับ เป็นไงบ้าง อ๋อ โอเค นี่คือกล้องหน้า นี่ซ้ายขวา โอเคนะครับเฮ้ย ระบบก็ดีนะ เขาเรียกว่ามีระบบกล้องคาเมล่าซ้ายขวามาให้
ปลอดภัยค่ะ
เฮ้ย หน้าจอสวยว่ะ ใช้ได้ เหมือนรถเก๋งเลย
ลองกดปุ่ม multifunction ได้เลยค่ะ
เพราะว่าเราขับแต่รถตัวไม่มีอะไรไง พอมาเป็นแบบนี้มันเยอะว่ะ
ค่ะ option เยอะกว่า
เว้ยมามันเยอะกระจก ออโต้ฝั่งคนขับ พับได้ด้วยนี่
ได้
กระจกพับไฟฟ้านะ ปรับไฟฟ้า ปิดเปิด traction control ว่าดูหรู ดูหรูในระดับของเขาเลย แต่ที่น่าเสียดาย
ไม่มีที่วางแก้ว
นี่ไม่มีตรงนี้ตัวที่วางแก้ว
แต่ย้ายมาตรงนี้ได้เลยค่ะ
แก้วมันต้องมาวางตรงนี้แทนนะครับ
ค่ะสองแก้ว
โอเคก็สองแก้วเนาะ
แก้ว7 speed ค่ะ
เกียร์อัตโนมัติ7 speed
ค่ะมี7 speed ให้เล่นเกียร์ manual
ก็หัวเกียร์ก็สวยเนาะนี่มีบวกลบซ้ายขวาด้วย เนาะมีอะไรเนี่ย power outlet
ใช่
ให้นะครับ อันนี้น่าจะปิดเซ็นเซอร์ถอยหลัง
USB เป็นเขาเรียกว่าปลั๊กค่ะปิดเซ็นเซอร์ถอยหลังค่ะ ไม่ให้เสียงดังรบกวนก็ได้
อ๋อนี่เพลงอยู่นี่ใช่ป่ะ
ค่ะ
เพลงอยู่นี่
อันนี้เสียบ Apple CarPlay
อืม นี่ปรับแอร์นี่ได้ อันนี้เป็นแอร์หลังมีมาให้
มีมาให้ค่ะเหมือนเดิม
เดี๋ยวค่อยไปดูตอนหลัง ในนี้มีอะไรบ้างอ๋อมี power outlet แต่ช่องเล็กไปหน่อยนะ <laughs> ช่องเล็กกว่า Revo ไปนิดนึงแต่ก็เอาใส่แบบเล็กๆน่าจะใส่ชาร์จโทรศัพท์แหละเนาะ
ใช่ค่ะถ้าไม่จำเป็นก็ใช่ใช่สิ
มี Type C ให้ด้วยดิ C to C หรือว่า C to อะไรนี่
สะดวกสบายเพิ่มมาปกติที่อันเดิมนี่ไม่มีเลยค่ะ
ไม่มีนะ E นี่คือไม่มีอะไรเลย
ไม่มี
ไอ้ยะ
มาครบพร้อมค่ะ
ก็ดูหรูๆอยู่นะถ้าความรู้สึกผมอะนะ ตรงนี้เป็นบุผ้า
อันนี้กล้องดับหรือเปล่าพี่
อะไรนะ
กล้องดับหรือเปล่า กล้องของพี่อะ
อ๋อไม่ดับไม่ดับไม่ดับ
อ๋อ
อ๋อนี่ก็คือเดี๋ยวจะขอดูหน่อยมีเลยอ๋อมันจะเตือนว่าอาคีคือกล้องหน้า
ค่ะ
มันก็คือดูแบบว่าข้างหน้ามีอะไรเนาะเวลาถอยจอดถูกป่ะ
หนูจะลองไปยืนอยู่ข้างหน้านะมันจะมีแสงกับพริบเป็นสีเหลืองเป็นของ MOD เนี่ยค่ะ
คืออะไรแปลว่าอะไร ปุ่มเครื่องเสียงจออ๋อ ไม่มีอ่ะ อ๋อมี แป้งหน้าใหม่ที่มีแดงๆอ่ะเหมือนจะชนใช่ป่ะจะมีอะไรวัตถุมาแดงๆเมื่อกี้นี้
ใช่ค่ะ
เป็นมาตรฐานของเขา ไฟมีมาให้ ครับ ไปเดี๋ยวขอไปดูตอนหลังอะถ้าจะปิดยังไงปิดสตาร์ทปิด
โอเคค่ะปิด ใช่ค่ะปิดกดไปเลยค่ะโอเค
นี่คือการปิดเนาะกด
แต่ถ้าเป็นตัวเก่านี่จะแช่ไว้แต่เป็นตัวใหม่นี่คือปิดรอบ
ถ้าเป็นตัวใหม่ปิดรอบเดียวเลยอ๋อระบบที่เขาเพิ่มให้มา
ค่ะ
แต่นี่แข็งเนาะไม่ได้บุนุ่มเป็นปกติ
ค่ะ
ก็อย่างว่าอะไรตัว E ตัว E ก็คือตัวเริ่มต้นของ
ยัง ใช่ออโต้
ออโต้แต่สูงเลยแหละ นี่ แสดงว่ามี
ตัด
ตัดแสงเฮ้ยเฉพาะ
ไฟตัดแสง
ผมเห็นจำได้ขนาดตัว E ก็มี
ค่ะ
ตัดแสงอัตโนมัติให้แล้วโหออปชั่นจะเยอะไปไหนเนี่ย
ใช่แล้ว
เดี๋ยวขอไปดูตรงนู้นนะครับด้านหลังก่อนสิ่งที่ผมอยากรู้คือข้างหลังเป็นยังไงสำหรับรถครอบครัวแล้วกัน นี่ผู้โดยสารตอนหลังนะจะเป็นยังไงบ้าง นี่ที่ผมอยากจะรู้ก็คือเบาะผ้านี่แหละว่ามันจะโอเคไหม <laughs> นี่คือเบาะผ้าของเขา ไม่ได้น่าเกลียดเลยครับบอกตรงๆลายก็ดูหรูๆลายก็ดูหรูอยู่นะ ไม่ได้ลายน่าเกลียดแบบธรรมดาด้วยอ่ะ แล้วก็มีความนุ่มเดี๋ยวผมต้องลองนั่งดู
ลองนั่งได้เลย
จะเป็นอย่างไร ต้องถอดรองเท้าไหมไม่ต้องนะ
ไม่เป็นไรค่ะ
เนาะสำหรับคนมานั่ง ที่สำคัญนี่แอร์ตอนหลังพร้อม
ที่เสียบอยู่
ช่อง USB โอ้โหเฮ้ย แล้วก็วางอะไรเล็กน้อยวางอะไรไม่รู้ ก็แอร์นะมีแอร์หลัง อ่ะความรู้สึกนั่งตอนนี้บอกได้เลยว่า มันก็ต้องไม่ถึงรถเก๋งอะ
ค่ะมันเอ็นมัน
<laughs> นะมันได้ประมาณนี้แต่ถามว่านั่งได้ไหม
ไม่ค่อยเอ็น
นั่งได้นะลายเบาะก็ดู
เขาก็ของพี่ขนาดพี่ตัวสูงยังไม่ติดเลยนะคะ
นี่ โอ้โหนี่เซลล์เขาดีมากแล้วเขา บุ๋มเบาะไว้ด้วยเนาะเผื่อแบบให้
ใช่ค่ะมีส่วนเว้าส่วนโค้งให้ลูกค้าได้เหยียดขาได้
ก็ทำกันบ้านมาดีอยู่นะ <laughs> รอบนี้นิสสันนะฮะ นี่เห็นไหม เป็นเบาะผ้า นะครับมีมือจับตรงนี้มาให้แต่ไม่ได้มีตรงนี้มาให้เพราะว่ารถ ที่สำนักงานมีตัวนี้มาให้ตัวยกสูงนะ
ส่วนมากเขาจะมาลงที่ ความปลอดภัยมากกว่า
เนี่ยดูครับ ด้านหน้านี่ก็ดูหรูๆอยู่นะตัว E นี่ก็คือแบบ ไม่ได้น่าเกลียดไม่ได้น่าเกลียดถึงแม้จะไม่ได้พวงมาลัยหุ้มหนังแต่ก็ดูดีอยู่นะ
ใช่
ก็ตามสไตล์เนาะตัว E จะเอาอะไรมากมาย นี่ เฮ้ยมีอะไรเยอะแยะเลยเนี่ยตรงนี้เนี่ย นี่ที่วาง
ค่ะ
แก้วนี่อะไรอ่ะ รู้ป่ะ
น่าจะเป็นลำโพงหรือเปล่า
ลำโพงไม่รู้เหมือนกันนะไฟ
ค่ะ
อ๋อเฮ้ยเป็น LED แล้วเดี๋ยวนี้
ใช่ LED
ใช่ไหม LED แล้วอันนี้เปิดสองข้าง
OLED
ให้มาเยอะให้มาเยอะอยู่นะครับสำหรับ Minor Change ป่ะ รุ่นนี้ถือว่า Minor Change เนาะ
ไม่ได้เชนค่ะ
ก็ให้มาเยอะอยู่ เพราะว่าบอกได้เลยว่าเมื่อก่อนตัว E อ่ะ เป็นสีเบจ
ไม่ได้ขนาดนี้
ไม่ขนาดนี้แล้วก็เป็นสีเบจด้วยแล้วมันจะ บอกได้เลยว่าเปื้อนง่ายมาก เป็นสีเบจแต่อันนี้นะครับเบาะลายเบาะของเขา ไม่ได้น่าเกลียดเอาตรงๆแล้วเป็นสีดำไม่ได้น่าเกลียดถามว่านั่งได้ไหมนั่งได้เลยแหละ ระยะไกล มี นึกว่าไม่มี
มีอยู่ค่ะมีคาร์ซีทเด็กด้วยมีที่คาร์ซีทเด็ก
มีอยู่คือ นี่ครับ
ที่วางแก้ว
ที่วางแก้วก็
ตรงนี้ก็มีค่ะ แก้ว
หลายๆรุ่นเนี่ยตัวล่างๆอ่ะตกม้าตายตรงนี้คือไม่มีที่วางแก้วให้แต่อันนี้มีมาให้ แต่ถ้าจะไปหุ้มหนังก็น่าจะแพงอยู่หรือเปล่าไม่รู้นะฮะ
ประมาณ 5,000 ถึง 6,000ได้
5,000 ถึง 6,000 ก็ต้องตอนนี้ก็ต้องเลือกแล้วแหละว่าจะเอา ตัว E หรือว่าตัว V แต่เมื่อกี้น้องเขาบอกว่าการขับขี่คล้ายกัน
เหมือนกันเป๊ะเลยค่ะ
นะ E กับ V แต่ก็คือออปชันที่ผมบอกไปเมื่อกี้เนี่ยที่มีเข้ามาแล้วบางตัวที่ตัดออกไป โอเคแค่นี้นะ